เรียส
ก็คือแบบว่าถ้าพี่ชนะน้องก็คือแบบว่า ขอให้น้องแบบว่ายังไงอะ
ก่อนที่พี่จะชนะหนูอ่ะพี่ชนะให้ได้ก่อนเอา
แหมทำเป็นพูดแล้วถ้าพี่ชนะคือแบบว่าให้น้องอะไปคลินิกอะไปคลินิกไปฉีดเมาส์ได้ปะ ไปทำเมาส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉีดมาแล้วค่ะพี่ไม่เห็นหรอแสดงว่าพี่ไม่มีตานั่นเนี่ยพี่ไม่เห็นหรอว่าหนูฉีดมาพี่ดูไม่ออกหรอว่าหนูไปฉีดมา
ฉีดอะ
คลินิกโมริยาคลินิกอะค่ะไป search ดูนะคะรู้จักไหมคลินิก
ก็ ไม่อยากรู้จักครับ
พี่อยากควรไปฉีดหน้าให้แบบตีนกาหายก่อน
ได้ครับ ก็คือแบบว่านั่นแหละครับก็คือแบบว่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ชนะ
พี่อยากควรไปจัดการปากตัวเองก่อนที่จะบูลลี่คนอื่นนะคะไปควรจัดปากตัวเองก่อนนะคะ ควรไปฉีดปากตัวเองฉีดหน้าให้มันใสฉีดหน้าแบบให้มันหย่อนย่นแบบให้มันตึงอะค่ะพี่เคยเห็นคนแก่ไหมพี่เคยเห็นคนแก่ไหมที่เขาชอบไปฉีดหน้าให้มันตึงๆอะแบบฉีดโบท็อกอะแบบฉีดโบท็อกให้หน้าตึงๆไม่เหี่ยวไม่แห้งเหมือนพี่อะ
ก็คือ พี่ พี่ไม่บูลลี่หน้าตาไม่ใช่หน้าตาครับ เดี๋ยวชนะก็พูดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวชนะก็พูดไม่ออกอ่ะทำเป็นพูด
พี่ชนะให้ได้ก่อนพี่ชนะให้ได้ก่อน
ก็คือถ้าชนะอยู่ พี่ขอ acting คุยแบบว่าคุยแบบว่าเยาะเย้ยกับคนชนะแล้วก็อยู่ฟังก่อนโอเคป่ะถ้าพี่ชนะ
เอาดิ เอาดิ
นี่ได้ใจได้ใจ
เอาสิ เอาสิ
หลงระเริงชนะแล้วหลงระเริง
เอาสิ
คำพูดเขา
แล้ว แล้ว
อืม นี่หลงระเริงกับความชนะกับ่ชัยชนะ
นี นี
เดี๋ยวแพ้จะพูดไม่ออกนะก็คือแบบว่า
่
feel คนแพ้อะ
แล้ว
ได้เห็นไหม
แล้วทำไมแพ้แล้วไงแพ้ก็ต้องยอมรับสิไม่ใช่แพ้แล้วผ่านเหมือนพี่มั่น
แพ้ แล้วก็ต้องอยู่ฟังคนชนะคุยนะ
แต่ มั่นว่าจะตัวเองจะชนะมั่นว่าตัวเองจะชนะตัวเองอะขี้แพ้เห็น
นี่มันตรงไหน
พี่เคสคนอื่นนะแพ้ตลอด
น้องก็มั่นน้องก็มั่นเหมือนกัน
อยู่แล้วค่ะหนูชอบมั่น
นี่ หนูชอบมั่น อื้อหือ มั่นว่าชนะตลอดอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วชนะพี่ Popsiam
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวจะหมดมั่นนะ
เดี๋ยวหนูไปเจอพี่เลยพี่อ่ะขอถ่ายรูปกับเพื่อนหนูด้วยไม่ใช่หรอ
จะเสียหน้านะ ไม่ถ้าแพ้พี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ระวังนะถ้าแพ้น้องระวังเสียหน้านะระวังจะขายขี้หน้านะ
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วก็เอาสิ
ไม่กลัวเสียหน้าตอนแพ้เดี๋ยวไม่กลัวขายขี้หน้าเลยเหรอ
ก็เอาสิก็เอาสิก็เอาสิ
ระวังเดี๋ยวแพ้ระวังจะแบบว่าเอาหน้าไปไว้ไหนไม่มีอะไรประมาณนั้นนะ
หน้าก็วางไว้อยู่ตรงนี้ไงคะหน้ามันก็อยู่ที่คอจะให้หน้าไปอยู่ที่ไหนคะ
มาชนะเราพูดมา เหรอ
ก็ พูดสิคนชนะก็มั่นสิ
นี่
ทุกคนส่งปลาวานมาหน่อยเลยส่งปลาวานส่งปลาวาน อยากจะแบบชนะพี่แบบพี่ Popsiam อะพี่แบบพี่ป๊อปเขามั่นนะว่าเขาจะชนะหนูอะ
แหมระวังสะท้อนกลับไปหาตัวเองนะคำพูดอ่ะ
จ้ะ
สิ่งที่พูดอ่ะคือแบบว่าสะท้อนแบบว่ากระจกอย่างเงี้ยกระจกที่หน้าผากพี่
ก็ไม่ได้สะท้อนแบบนี้อ่ะแบบเนี้ย
ก็คือจะเข้าตัวเองหมดเลยนะพี่บอกไปก่อนนะ
ก็ขอบคุณ จะเข้าก็เข้าไปสิ
แล้วพอเข้าตัวเองปุ๊บอะ ถ้าสิ่งที่พูดมามันจะสะท้อนเข้าตัวเองปุ๊บอะมันจะพูดไม่ออกเลยนะ มันจะพูดไม่ออกเลย
แล้วใครจะมั่นเหมือนพี่ล่ะใครจะมั่นเหมือนพี่ว่าตัวเองจะชนะอะ
นี่
ถ้าหนูจ้างพี่อ่ะพี่จะ คิดกี่บาท ค่าตัว
นี่ทำเป็นพูดคำพูดคำพูดคำเซ
แล้วทำไมแล้วทำไม
คำพูดคำเซ
แล้วทำไมพี่เอาคะแนนให้ถึง100ก่อน
คำพูดคำเสนี่คำพูดเอาคะแนนให้ถึง100
ก็เอาสิ
คำพูดคำเซ
ก็เอาสิ
อยากจะเชิญ PK บ่อยๆเลยเมาส์แบบเนี้ย
ก็มาสิเนี่ยหน้า PK ได้ทั้งวันเลยเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวพลาดปุ๊บหน้าจะเหวอแล้วจะพูดไม่ออกเลย
อ่ะอีกตาหนึ่งมาถ้าใครแพ้
จะแบบเสีย
เอาแป้งรูปหน้าไหมล่ะเอาปากกาเขียนหน้าไหมล่ะ
คำพูด เนี่ยก็100 พอย PK พอดีนี่ไง
ก็ 100เป๊ะก็ได้แค่นั้นน่ะ อ่ะ ให้เกียรติพี่ Popsiam นะคะก็แบบขออีกสักตั้งหนึ่งละกันเนาะให้พี่ป๊อปเขาแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญไปเองเลยเดี๋ยวเชิญไปเองเลย
เชิญมาเองเลยเลิศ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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบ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  ทุกคนก็ส่ง
เจอมา
อ่ะถ้าแพ้รอบเนี้ยเขียนหน้าไหมล่ะ
ไม่คือฟัง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมตอบว่าเอาไหม
คนชนะพูดแล้วกัน ฟังคนชนะพูดแล้วกัน
ตอบสิว่าเอาไหม
เคยเจอมาหมดแล้ว
มั่นไม่ใช่เหรอว่าจะชนะก็ตอบสิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่
พี่ก็ตอบสิ
แม่ เขาไม่อยากมา PK บ่อยๆในคำพูดแบบเนี้ย มันต้องมีสักครั้งอ่ะที่พลาดอ่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าอยาก PK
ที่พลาดที่แพ้อ่ะ
สภาพหน้าพี่หรือเปล่าคะ
นี่คำพูดคำเซ
แล้ว
คำพูดคำเซ
พูดสิพี่ตอบหนูสิว่าถ้าพี่ แพ้พี่จะเอาปากกาเขียนหน้าพี่ยอมไหมล่ะพี่สยาม Popsiam พี่ Popsiam นะคะทุกคน
No way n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 o way
ทำไมต้องลูบผมคะถ้าคุณเป็นพรีเซนเตอร์
ไปพูดช่องก่อนไปโปรโมทช่องให้ก่อน
ก็เอา คุณก็เอาแชมพูที่เขาจ้างมาทำผมให้มันดีๆปลูกผมหรือว่าอะไรก็ช่างก็แบบปลูกผมไปเลยให้ผมมันเยอะๆแบบว่ามันจะได้ไม่ต้องลูบผมผมจะได้ไม่มันจะได้ไม่ต้องมานั่งลูบผมลูบผมโชว์คนดูแบบว่าผมตัวเองมันเหรอทำไมต้องแสกกงแสกกลางเนี่ยตรงเนี้ยที่มันอยู่อ่ะที่มันว่างๆเนี่ยก็เอาแชมพูหรือว่าเซรั่มมาปลูกตรงนี้
ไปโปรโมทสกินแคร์ ผมของผู้หญิงสำหรับผู้หญิง เป็น เป็นสกินแคร์ผมสำหรับผู้หญิง ไป สกินแคร์ ไปสกินแคร์สำหรับผู้หญิง ไป skincare สำหรับผู้หญิง
สกินแคร์สำหรับผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ
ก็คือแบบว่า พูดก่อน พูดก่อน พูดก่อนพูดช่องก่อน
พูดทำไม ก็
ต้องซื่อสัตย์สุจริตช่องของซื่อสัตย์สุจริต
เอาเงินมาสิ เอาเงินมาสิ
ช่องเจป๊อปคอนโทรลเลอร์
เอาเงินมาสิเอาเงินมาสิ
ฝากไปพูดก่อน พูดก่อน
เอามันนี่มาจ้ะ
พูดก่อน
เอามันนี่มาจ้ะ
พูดก่อนพูดก่อน
พูดทำไมไม่ได้ค่าจ้างจะพูดทำไมเอ้า
ก็คือแบบว่า
ไม่ได้โง่เหมือนพี่
ไม่ใช่ เขาจ้างมาไม่ใช่คือบอกก่อนก็ต้องขอบคุณอ่ะสปอนเซอร์
จ้างพี่ไม่ได้จ้างหนูจะพูดทำไมล่ะพี่นี่แกล้งโง่หรือโง่จริง
ก็ต้องช่วยกันหน่อยดีก็ขอจ้างพี่มา
ทำไมต้องช่วย พี่เป็นอะไรกับหนู พี่เป็นอะไรกับหนูทำไมหนูต้องช่วย
ก็ช่วยโปรโมทหน่อยแบบว่าโปรโมทช่อง
มันปังไง
มันอยู่ที่พอยพีเคของขวัญด้วยพี่อาจจะไม่ได้เชิญเพราะพี่พอยพีเคของขวัญพี่เงียบอ่ะ
พี่ พี่ก็เชิญมานะพี่ก็เชิญมานะพี่ก็เชิญมานะ
มันไม่สนุกอ่ะ โอเค มันไม่สนุกถ้าพอยพีเคของขวัญเยอะมันก็สนุกใช่ปะล่ะ